ไปพ่อใหญ่
ไม่บ่ค่อยงามขึ้นนะพ่อใหญ่
เอาเลย
พ่อใหญ่เอา
ตำไปดาว อืม
พ่อใหญ่มันจะใส่ไว้เฮ็ดอีหยังก่อนเนี่ย
ฮะ
เจ้าพ่อหยังอ่ะ
ตำแจวตำแจว
จำเจ้าหยัง
ตำแจวบักพริก
เอาแจ่วพริกกินกับหยังเนี่ย แจ่วกับพริกเขาก็หูอยู่แล้วว่าแจ่วกับพริกเนาะ
มื้อนี้พี่น้องมายามหลาย
บ่
เออ
มาแต่ทางไหน
เทิงบ้านสวน
มาแต่ทางไหน
อืมฮะ
บอกพี่น้องเนี่ยตอนนี้เป็นเวลา
มาแต่ทางไหน
ดิ
ยี่สิบสามนาฬิกา
พ่อใหญ่คือบ่นอนบ่ติ
พ่อใหญ่คือบ่นอน
พี่น้อง
ตำแจ่วอยู่
อืมอันนี้สาวอุบลคือเก่า
ห้าทุ่ม
ค่ะพี่น้อง
อืมนี่
ใส่ข่อยตำแจ่วพี่น้องเอ้ยหาถุงมาใส่ข่อยตำแจ่ว
นั่นใส่
เอ้าโคกยังคือตำดีค่ะ
ไม่ได้ว่าน่าจะพี่ชู้เหรอ
แม่น
อันนี้เจ๊จุ้มเจ้าของสวนทุเรียน
จ้าเพจบ้านสวน
น้ำแร่อืม
เพจเพจบ้านสวนเด้
พ่อใหญ่เอาบักพริกมาแม่พ่อ
อืม
เพจบ้านสวนใช่ไหมคะ
ใหญ่
จ้า
พ่อใหญ่
อืม
ทำอะไรกินคะวันนี้
พี่มาแม่บักพริก
ย่างกุ้งตัวบักใหญ่ๆเลยค่ะมาดูมือมือพี่
ย่างกุ้งค่ะวันนี้
น้ำตาลบ่เนี่ย
น้องห้าคุ้มหกคุ้มอย่างมันลาไปนอนเดียว
อืม หาทุ่มหกทุ่มพี่น้อง
มื้อนี้ให้ไล่
ให้เลยลูกมาห้ากินก้างไอ้กุ้งอยู่
อืม
อืม
บักพริกมาแม่ ใครเลยไม่เคยกินกุ้งวะ
อืมให้เลยบ่เคยกินกุ้ง ห้าคุ้มเขาเอิ้นมาก็มาเซ้ยไก่บ่ไก่ ขับรถมาบ่ห้ากิโล
นั่งนั่งพี่พี่
พี่น้องเอ้ย จ้ะ
นี่
มาที่บ้านเดี๋ยว
โอ้ย
พี่ย่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่เอาไปทั้งถัง
ยาย่าพาเพลิน
พี่ย่าพาเพลิน
บ่ได้แต่งหน้าค่ะ
ทางพี่
สุดนอนแล้ว
น้องต้นกมลชัย
เพิ่มทางพี่ อย่าเพิ่มทางพี่ตี
อะ
อืม
พ่อใหญ่บักพริกเนี่ยพ่อใหญ่
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยมาคำแห้งครับผม
เนี่ยสวัสดีค่ะ พระเอกต้น พระเอกต้นกมลชัยพระเอกหมอลำซิ่งดาวรุ่งอนาคตไกลพี่น้อง
<laughs> โอ้ยไปล่ำแหล่นาแหล่นาดำเลยเอ้ย
มาเยี่ยมมายามพ่อใหญ่ เออมาเยี่ยมมายามพ่อใหญ่รอเนี่ยพี่น้องพระเอกต้นเฮา อืม
ไปก็ไปไกลแล้ว
อืม
ไปลุกมาเนาะ
ตาบักฮุง
แต่ตะกี้สมัยอันพ่อใหญ่เป็นอันเบาแว่งๆกับจังซี่ละ
จังสี่หลานวะ
หน้าตากับประมาณนี้ล่ะ
เออ
เจ้าขึ้นมือหลายคนเดี๋ยวพ่อใหญ่
เออ
ฮะ
มันขึ้นมือหลายคนเนี่ย
สมัย
บางคนก็ว่ากูคือวี่วีรภาพ
ว้าย
มี
บางคนก็ว่าไปค่ายครึ่งทั้งกัน
หักเนาะ อืม
เขียนที่ระเดช
โอ้
ธรรมดาแล้ว
ย
ธรรมดาแล้วคนรอของฉันน่ะ
ตอนอุ้มรักดังๆนั่นแหม
บ่
โอ้ยจักมีห่างแม่ใหม่
โอ้ยอย่าสว่าเหอะ ใครตัว
นำมาว่าสั่น
เขานำมาหยังพ่อใหญ่
มาถามหนีเงินดอก
ได้บ่ล่ะ
สิได้ตะโพดนี่แหละ
อย่างนั้นดอก
กูบอกว่าสดสด สิบห้ามือ
มื้อนี้โอกาสดีพี่น้อง อันพระเอกอีหยังก่อซื้อเต็มๆเอาแนะนำตัวกันนะ
อืม
ต้นกมลชัยบุรพาครับผม
พระเอกต้นกมลชัยบุรพามื้อนี้เรามาหอดมายามหอดหมองแล้วเนาะ
<laughs>
แมน
จักก่อน
อ๋อ
อืมจะก่อนก่อนเปิดโตก็ได้เอาเป็นล่ำก่อน
ก่อนเปิดตัว
เออจักหน่อย อันนี้ขออนุญาตทางกัน
โอ้ย เปิด
วันใช่วันแฟนบ่
เออ
มาทันได้วอดอยู่ไหนมาทันได้วอดอยู่
อ้าวบ่
ครับผม
เอาจักหน่อยเอาสั้นๆจักสามสิบวิก็ได้
ประสานวะ
แมน
โอ้ยอย่าสั่นๆที่ว่าจังไดล่ะบัด
หลายๆคนก็อยากฟัง
ฟังอยากฟังเด้
เออ
เอาข่อยสิตำโคกใส่ให้
อันอันผู้เสียงดีแม่นแม่นเว้าขึ้นกับมวนเด้
เอา เอาก่อน เออ
อืม
เอาก่อนเปิดโต
อืมคนเด็กก็ได้
อืม อันนี้ก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของครูโรมบุรพาพี่น้อง
อะไรอะไร
มาเยี่ยมมายาม
ครับมาดูอยู่ไกลเด้อ
อืม
มาเอารับอวยพรดีกว่านะครับผมเอารับ
เออ
ค่ะ
อวยพรนะ
ใช่ดิ
มืออันนี้ศรัทธาสร้างกองบุญได้เพื่อแผ่ อุทิศทานให้พ่อแม่ คัดญาติพี่น้องพ้องเพื่อนหมู่สหาย บุญกุศลที่ทำไว้สินำมาดอกหนุนซองคิดประสงค์มาดมันผลท่านนั้นบ่เหล่านี้ ผลบุญนี้เพิ่นว่าเป็นของดีไผมีใจใส่ตั้งเที่ยงบ่มีคอย สิมีมากหรือน้อย มีหลายกะทานทอ บุญกุศลนั้นหนอ มีพลาต่อเจ้าผลใดแม่นกระทำ จ้างหมอลำมาเสพซองสลองทานเป็นงานใหญ่ ขอความสุขจงได้ศรัทธาสร้างคันดังไม้ ปรารถนาอยากได้เงินคำ มาเป็นหอ ให้มันรวยรอยลันจนขันใส่กับแม่นเงินบารมีสูงล้นคนนับถืออย่ามองมนเด้อพอเด้อ เด้อแม่เด้ออันตรายโพยภัยหลีกไกลคณีพ้น คำว่าเจ็บคำว่าจนคำว่าทุกข์ว่าทน อย่าได้พอ มากายยัง ด้วยกุศลหนท่านสร้าง ศรัทธาท่าน จงเจริญใส่เริงเริงเอ้ยฮะโอฮะโอฮะโอ โอ้ย ละนะ ครับ
สวดสว
ว้
ผม
ด
าว
สอยสอยพี่น้องฟังสอย ถ้าสำน้อยว่าหูจักพ่อใหญ่คำผาน
ซอยเด้อผู้ซอย
อีหลี
พ่อจะไปหลังหันรถหกสิบล้อ
บ่ได้ว่าเกือบหยิบเก่าๆ
บ้า
มันกะเก่าอีแต่ละพ่อใหญ่
โอ้ยสมาสดาวเที่ยง
นั่นแหละพี่น้อง อันนี้ก็คือฝากไว้อีกหนึ่งศิลปินของลูกศิษย์ครูโรมบุรพา
ของตาหัดของตาเลียนครับผมฝากกันนะเด้อ
ค่ะหัวตาหาตะวาเสียงกะ เรียกว่าอนาคต ดาวรุ่งอีกคนหนึ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ
นำเสียง ค่ะ
อนาคตเสียงเบิร์ดครับ
เพราะว่าเพิ่นเริ่มหลายได้เนี่ย
เอาวางแล้วล่ะ
อืม
ฟังจากน้ำเสียงแล้วนี่
เออ
ผู้ใดอยากได้ไป
เสียงแหบเลย
สมโพธิในการในงาน
เสียงของตามา
ราคาเป็นกันเอง อันมุนี่เอิ้นไปง่ายๆนึงดอก <laughs> อีเรียว่าถ้าได้ค่าน้ำมันเขาก็ไปแล้วล่ะ
แม่นครับห้าบาทสิบบาทก็ไปครับผม
อืมแมน
พยาซิม
ไปหาเอาหนา
ไอ้น้องได้ผมซื้อรถ
ต้องสู้เลยค่ะแป้งนัวแป้งนัวไปเลย
ครับ
อืม
เป็นมา
กูอยากบอกเพื่อนเมียวะ
คิวงานเพิ่นหลายพี่น้องมื้อนี้เพิ่นได้โอกาสดี
เอามาครับผมยันบ่ได้มา
ตัวซีมตัว
ค่ะเพิ่นก็เลยมาเลี้ยงเขา
ไง
ตัวเส้นน้ำปลา
มื้อนี้ผู้จัดการนะคะ อันนี้ผู้จัดการค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้จัดการต้นกมลชัยบุรพานะคะ
ค่ะ ติดต่อคิวงานการแสดงที่ไหนคะ
หนองบัวลำพูค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หก สาม หก เก้า สอง นะคะ หมอลำซิ่งลำกรลำประยุกต์ค่ะ
ค่ะ ค่ะราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ราคาเริ่มต้นที่ สอง เอ็กซ์ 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 ค่ะ
X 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 ค่ะ อัน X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  นี่แล้วแต่สิให้แม่นบ่แต่ว่าต้องขึ้นต้นด้วยสองแม่นบ่
แล้วแต่สิให้ค่ะ แมนค่ะ
ค่ะ ราคามิตรภาพพี่น้อง
ค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะเด้
มีการมีงาน ค่ะ
อ
แล้วผู้ใดอยากได้รับหมูอ่าไปสลองเสียบสาง อ่างานบุญติดต่อไปยายผานได้ คำผานบันเทิงศิลป์
อ๋อ
แต่สิจังบ่ลำหลาย
ที่ที่ไปออดิชั่นมามื้อแลงนั่นบ่
แมนกับพญานี่ล่ะพระเอก
บ่
เป็นพอพญาพระเอก โตกงอำมาตย์อยู่น้ำกูเบิด
คำถาม
คำผานเป็นน้ำเอิญ ผาไม่ดำคือบ้านอยู่ เดี๋ยวนี้ยังบ่มีครูอยู่สองคนกับลูกน้อย เฝ้าจะค่อยถ่าเมียกลับมานี่แล้ว
ปล่อยปล่อยมุกเลยยังมื้อนี้
บ่
อันมุกนั่นแหม เป็นหยังอัน รจนาคือเหลืองเงาะอันนะ
เออ
อ่า
หูบ่พี่น้อง
เป็นหยัง
ไปยังเราจะน่าจะเลือกเงาะ
เอ้ามันก็เป็นไปตามบทตามบาทมันบ่แม่นบ่เอาเป็น
บ่แมน
เงาะ
หยัง
ทุเรียนมันแพง
เออ เอาสิ
มาแล้วก็ไป
เอาปิดคลิปให้แหน่เก้านาทีแล้ว
เอาเอาสแม่สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้มาพอกันคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง อย่าขามโฆษณาถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ เย้
เอาไหม